ทิศทางการแก้ไขปัญหาการพนันของหน่วยงานภาครัฐดูเหมือนว่ายังมีความย้อนแย้งปรากฏให้เห็นพอสมควร เนื่องจากมีทั้งการไล่ปราบปรามปิดบ่อนการพนันอย่างต่อเนื่อง อย่างล่าสุดที่เกิดขึ้นกับกรณีของบ่อนบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี แต่อีกด้านหนึ่ง คนในรัฐบาลมีท่าทีสนับสนุนการเปิดบ่อนการพนันถูกกฎหมาย ด้วยการอ้างเหตุเดิมๆ คือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยเป็นการแสดงความคิดเห็นที่มาจากนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เจ้ากระทรวงแรงงาน มองในมิติของการสร้างงานจากการมีกาสิโนถูกกฎหมายว่า การเปิดสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ซึ่งจะมีบ่อนกาสิโนถูกกฎหมายรวมด้วยนั้น จะเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่เพิ่มเติม ยกตัวอย่าง หากมี1กาสิโนเกิดขึ้น เท่ากับจะสร้างเมืองใหม่ได้อีกเมือง มีแรงงานในกาสิโนไม่น้อยกว่า 10,000 คน ประเทศไทยมี 5 ภูมิภาค หากสามารถสร้างกาสิโนได้ทั้ง 5 ภาค เท่ากับจะสร้างการจ้างแรงงานเพิ่มได้ 50,000 คน ไม่แปลกเลยที่คนระดับเสนาบดีกระทรวงแรงงาน ที่เคยผ่านการทำหน้าที่เจ้ากระทรวงท่องเที่ยวมาแล้ว จะสนับสนุนให้มีกาสิโนถูกกฎหมาย และข้อเสนอนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเคยเกิดขึ้น เพราะในอดีตรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เน้นการบริหารประเทศบนฐานของศีลธรรมอันดี ยังเคยมีการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการผลักดันด้วย การให้ฝ่ายนิติบัญญัติไปตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษา และส่งรายงานกลับมาให้รัฐบาล เช่นเดียวกับสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบัน ก็ยังคงตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ถ้ามองความยากของการผลักดันให้สถานบันเทิงครบวงจรแบบถูกกฎหมายเกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่ได้อยู่ที่กระแสต้านที่มาจากกลุ่มภาคประชาสังคมที่รณรงค์ต่อต้านการพนัน แต่อยู่ที่ความแม่นยำในการประเมินความคุ้มค่าของโครงการนี้ต่างหาก ซึ่งเป็นปัญหาทำนองเดียวกับการประเมินถึงความคุ้มค่าของโครงการแลนด์บริดจ์ที่ยังไม่มีความชัดเจน การจะเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรเช่นนี้ แน่นอนว่าคงไม่ได้หวังพึ่งกำลังซื้อภายในประเทศ หรือเม็ดเงินจากคนไทยมากเท่าใดนัก เพราะต้องการดูดเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศจีน ซึ่งลูกค้าหลักของประเทศไทยในด้านของการท่องเที่ยว ภายหลังตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม บางทีการจะหวังพึ่งนักท่องเที่ยวจากจีนอย่างเดียว คงจะไม่ได้ผลดีเท่าใดนัก เนื่องจากเวลานี้ รัฐบาลจีนประกาศเตือนพลเมืองของตนเองอย่างต่อเนื่องมาว่า การเล่นพนัน แม้จะเป็นนอกแผ่นดินจีน ก็ยังเป็นความผิดกฎหมาย ซึ่งล่าสุดสถานทูตจีนประจำสิงคโปร์เพิ่งออกคำเตือนไปเมื่อเร็วๆนี้ โดยระบุว่า แม้ว่าคาสิโนในต่างประเทศจะเปิดดำเนินการอย่างถูกกฎหมาย การพนันข้ามพรมแดน โดยชาวจีนจะถูกต้องสงสัยว่าฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศเรา การพนันข้ามพรมแดนยังอาจนำความเสี่ยงมาด้วย เช่นการฉ้อโกง ฟอกเงิน ลักพาตัว การค้า และลักลอบขนย้ายสินค้า ไม่เพียงเท่านี้ ลองดูตัวอย่างจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นกัมพูชา ที่พยายามเพิ่มเม็ดเงินรายได้ให้กับประเทศ ผ่านโครงการสีหนุวิลซึ่งมีกาสิโนรวมอยู่ในนั้นด้วย จนเป็นที่มาของการเปิดเสรีให้ทุนจากจีนเข้ามาลงทุน แต่สุดท้ายโครงการนี้ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ภายหลังจีนประสบปัญหาเศรษฐกิจ ประกอบกับการประกาศใช้ไม้แข็งของรัฐบาลปักกิ่งที่เข้มงวดเรื่องการพนันทำให้กลุ่มทุนจีนต้องถอนตัวออกจากกัมพูชา เหลือทิ้งท้ายแค่ซากวัสดุก่อสร้าง ดังนั้นการที่รัฐบาลจะดำเนินการเรื่องนี้ คงมองโลกในแง่ดีประหนึ่งอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ได้ เพราะตัวอย่างแห่งความล้มเหลวในด้านเศรษฐกิจมีให้เห็นแล้ว นี่ยังไม่นับปัญหาสังคมที่อาจตามมาอีก ถ้าไม่มีการควบคุมที่ดีพอ จึงไม่รู้ว่ารัฐบาลมองถึงปัญหาเหล่านี้หรือไม่ หรือแค่เพียงรับรายงานจากคนแวดล้อม ที่ต้องการอยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นเท่านั้น